สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะกับรายการแรกช่วงบ่าย เป็นกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไลฟ์กันนะคะ สักครู่นะคะ คุณพี่ค่ะ ลูกฟูกคุณผู้หญิงใส่ง่ายใส่สบาย เหมาะมากค่ะ ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใส่แล้วน่าจะสวยเลยอะ โทนสีได้นะคะ สีเข้มๆ สีเรียบๆนะคะ มาหมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าลูกฟูก ราคาก็เป็นหมวดประหยัดอีกแล้วนะคะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มัด มัดเชือกมาเรียบร้อยมาก เขาน่าจะพับมาเป็นชั้นๆชั้นๆกันเลยค่ะอ่ะสวัสดีคุณลูกค้าสองที่นั่งอันดับแรกค่ะ คุณพี่จารายการแรกนะคะ เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณพี่ค่ะ กับกางเกงลูกฟูกของเรานะคะ อะไรนะคะ ได้ไหมคะ ได้เนาะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะแม่ๆ เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นไม้แขวนให้สักครู่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไม้แขวนสักกะครู่นะคะ อ่ะสวัสดีคุณลูกค้าช่วงบ่ายอีกรอบรายการแรกช่วงบ่ายเป็นกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิง โทนสีค่ะแม่ๆ มีตั้งแต่สีเข้มสีเรียบๆนะ โทนแบบว่าโทนออกสุภาพก็มีมานะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นงาน ไอ ที นะคะ คุณลูกค้าค่ะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานรวมนะคะ เอาง่ายๆ ได้เป็นงานอเมริกางานญี่ปุ่นนั่นเอง อ่ะตัวแรกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของโอนาวี ของคุณผู้หญิงนะ คุณลูกค้าค่ะ หลักๆจะเป็นงานคุณผู้หญิงนะ บางตัวนะคะ เป็นทรงคุณผู้ชายก็สามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ โอ้โห ทำไมตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับทรงลุงค่ะ เป็นคล้ายๆทรงลุงนะ เนื้อผ้าจะประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นออกทรงลุงค่ะ ทรงกระเป๋าข้างทรงแฟชั่นสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเป็นแฟชั่นคล้ายๆกับผ้าร่องใหญ่ๆ แต่หลักๆเนื้อผ้าจะเป็นลูกฟูก คุณลูกค้าค่ะ อุ้ยสีแบบ เรียบมินิมอลไม่ได้ใจมาก สวยเลย ไปต่อค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ S นิดนึงค่ะ ตัวนี้ทรงขาเป็นทรงขาเดรฟค่ะลูกค้าค่ะ ทรงขาตรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ มาหมดค่ะแม่ มาหมดเลยนะคะขาขามาปนปนมากันหมดเลย แต่เรารู้อย่างเดียวว่ากระสอบนี้เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดได้เลยค่ะ เกรด A ด้วย สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแม่ สีดำค่ะ ตัวนี้สวยมาก ดำใหม่ดำเงามาเลยจ้ะ ตัวนี้สีดำค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ยืดนะแม่นะ ผ้าลูกฟูกจะไม่ยืด M ต้อง M S ต้อง S นะคะ หรือว่าจะเป็นคนไซส์เล็กใส่ไซส์ใหญ่ได้นะคะ แต่ว่าคนไซส์ใหญ่ใส่ไซส์เล็กไม่ได้นะแม่นะสำหรับตัวนี้ไม่ยืดนะคะ ไปต่อที่ Gap ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Gap นะคะไซส์พอดีพองามเลยค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ M ไซส์ L นะคะ สวยเลยอะไซส์ได้สไตล์โดนนะคะ ราคาก็ประหยัดนะคะอ่ารัวๆกันเลยนะ นี่ประมาณไซส์ L ลูกค้าค่ะไซส์ L นะคะ หรือว่าจะไปต่อนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Gap ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Gap ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Gap นะ เป็นทรงตรงนะ เป็นทรงตรงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสี สีออกเป็นคล้ายๆกับสีเทาๆค่ะ ตัวนี้เป็นสีเทาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หลักๆจะเป็นกระเป๋าด้านหน้าสอง กระเป๋าด้านหลังสอง แต่คอนเซปต์ยังเป็นลูกฟูก เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกฟูกทุกตัวกันไปเลยนะแบรนด์ที่เจอนะ ที่เอาเจอก็จะเป็นของอ่า Gap บ้างนะ เป็นอ่า Dockers บ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์อ่าโอนาวีนะคะที่เจอนะคะ แล้วก็เรื่องไซส์ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ L ใส่ได้ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ ความยาวพอดีพองามคุณลูกค้าค่ะ ร้อยห้าห้า ร้อยหกห้า ใส่ได้นะสำหรับตัวนี้ ร้อยหกสิบ ใส่ได้นะ สีดำบ้างค่ะ สีดำทรงลุงออกด้านข้างนะ ด้านหน้าเป็นซิปเป็นกระดุมติดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยเลยได้หมดเลย ยับมากเนาะเขายับนิดนึงแล้วเขาพับมาเป็นชั้นๆเลยอ่ะ ขออนุญาตขอมัดนี้นะแม่นะ แล้วแบบว่าใหม่มากอ่ะ ใหม่สะอาดมากค่ะ ดูค่ะ ยังไม่คลายตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้สีดำนะคะ ใหม่มาก ใหม่เลยอ่ะ แล้วเป็นกางเกงที่ใส่ง่าย สีค่อนข้างคงทนนะ สีค่อนข้างไม่ตกนะสำหรับรหัสนี้นะ แล้วใหม่สะอาดมากดูค่ะ หยิบขึ้นมา
เห็นในกล้องเห็นในกล้องแบบสีมันจะ fade นิดนึงแต่ว่าเวลาเห็นของจริง
ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ารอบที่แล้วลูกค้าเข้ามา
แต่อ๋ออยู่ในกล้อง
F หน้าไลฟ์
อ๋อ อยู่ในกล้องสีเหมือนจะเฟดนิดนึงเนาะ แต่ว่า
ใช่
อ่า เห็นจริงๆไม่เฟดนะ ใหม่สดนะคุณลูกค้าค่ะ
รอบที่แล้วที่รีวิวลูกค้า F หน้าไลฟ์เพราะว่าเห็นของจริง
ใช่ใช่ค่ะ อ่าลูกค้าบอกว่าเห็นน้องเขาบอกว่าลูกค้า F หน้าไลฟ์เพราะเห็นของจริงนะคะ ดูค่ะใหม่มากแม่ แล้วสีอ่ะ สีมีทุกสีอ่ะ สีเทา สีดำ สีแดง สีน้ำตาลนะคะ มาหมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดูค่ะสีแบบโอ้โหเข้มมาก สวยมากดู สวยเนอะ แล้วสีแบบสีแบบเขาเหมือนผ้าที่ไม่ซีดอะลูกค้า แล้วสีไม่ตกอะเอาง่ายๆ สนใจ F ได้เลยค่ะ จะเป็นลูกค้าเก่าก็ได้ จะเป็นลูกค้าใหม่ก็ได้ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้ก็ได้ ได้หมดค่ะ หรือว่าจะเป็นลวดลายสกอตแบบนี้ก็ดี แต่ถ้าขึ้นไม้แขวนแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เขาจะเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงนะอ่าตัวนี้เป็นของ The North Face ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ The North Face นะคะอ่าแบรนด์รัวนะจ๊ะ แบรนด์รัวเลยนะ แบรนด์รัวได้รัวเลย แต่ว่าตอนนี้เนื้อผ้าเขายังยับยับอยู่ แม่แม่ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจ ซี เอฟ ด่วนๆค่ะ รับตามกระสอบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ได้งานรวมด้วยนะ หนึ่งกระสอบจ่ายยอด สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งงานญี่ปุ่น ได้ทั้งงานอเมริกาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นนะ ตกอยู่ประมาณการ
สี่สองบาท
สี่สิบสอง บาท จำนวนชิ้นประมาณการ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หกสิบ เจ็ดสิบ ชิ้นนะ ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ
แบรนด์หลายตัวอยู่
คุณลูกค้าค่ะ หกสิบ กว่าบาทนะคะ แบรนด์หลายโตอยู่นะ เห็นน้องเขาบอกแบรนด์เยอะอยู่นะ
ไม่พูดแบรนด์
แต่ว่าบางทีมันมันหนีบอยู่พี่ก็ไม่เห็นค่ะแพรค่ะ แต่ว่าแบรนด์เยอะอยู่เนาะ เห็นน้องด้านหลังเห็นแพรบอกว่าแบรนด์ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าเท่าที่เจอเยอะๆก็จะเป็นของแจ๊บค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแจ๊บนะคะ ป้าสวยอะ น้ำคนละตัว เอาคนละกระสอบ เอาคนละกระสอบไปใส่เอง
สองพันเก้าเอง
สองพันเก้าร้อย บาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณลูกค้าค่ะ
วันนี้เราไลฟ์แบบราคาดีมาก เมื่อเช้าสองพันห้า
โน ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็รายการแรกอันนี้เป็น สองพันเก้า
อันนี้
เมื่อเช้านี้น้ำไลฟ์ไปเป็น สองพันห้าร้อย
สองพัน
อันนี้ สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ได้ สี่สิบห้า โลด้วยนะ คุณลูกค้าค่ะ สองพันเก้าร้อย นี่เกรด A ด้วยนะ ไม่ใช่เกรด B ไม่ใช่เกรด C ตัวนี้เป็นเกรด A ค่ะแม่ นะคะ เป็นหมวดประหยัดเลย สองพันเก้าร้อย บาทจ้า คุณลูกค้าค่ะ เอาไหล อุ้ยนะ ทำไมตัวนี้สวยมา
อุ้ยทรงสวยทรงคาโก้
ก ทรงคาโก้ค่ะ คุณลูกค้า ไซส์ดีด้วยอ่ะ พี่ใส่ได้ไหมเอ่ย น่าจะเกือบได้นะ เกือบได้นะ
ติดเอวนิดเดียว
รู้ขนาดนี้ มาเป็นชีวิตฉันไหม
แม่ประมาณสองเซนสามเซน
น้ำ รู้ขนาดนี้มาเป็นชีวิตฉันไหม สีดำเงา สีดำใหม่ เลิศจ้ะ บอกเลย โอ้โห กระเป๋า น่ารักมากอะ ใส่ถุงทรงโทรศัพท์ก็ได้ ใส่ตรงใส่ตังได้หมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะหรือ
วันนี้ก็ทรงสวย
ทรงสวยนะ เป็นทรงคล้ายๆทรงลุงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ทรงลุงทรงป้า อันนั้นทรงลุงไปต่อที่ทรงป้า แล้วก็ตัวนี้เป็นของ American Eagle
ไม่มีโลมา
ไม่มีทรงป้า มีแต่เป็นทรงลุงเนาะ ทรงขา มีตั้งแต่ทรงตรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ คุณลูกค้าขาขามาหมดเลยเรื่องขานะคะ เรื่องความยาวแล้วคะแม่แม่เรื่องความยาวก็ขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่าน ถ้าสูงประมาณ L ก็พอดีความยาวนะแม่นะ ถ้าสูงเกินไปนะแม่นะ ขาเตะได้นะคะ ขาเตะได้นะ อ่ะไปต่อจ้ะ ไปต่อ อันนี้มีลุกเล่นนิดนึง มีเป็นสไตล์นิดนึงค่ะ แล้วก็หลักๆจะเป็นเนื้อผ้า ไอติม
เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
หิว ไอติมจอดก่อนนะคะ หยอกหยอกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หยอกหยอกอ่ะไปต่อ ทรงสวยเนาะ ตัวนี้ทรงสวยมาก
สวย
ใส่แล้วน่าจะสวยอะ จากคนที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบสะโพกใหญ่ หรือแบบว่าอันนี้เขาเรียกว่าอย่างเกาะภาษาไทย ภาษาไทยขาขาตุยนี่เขาจะ
สะโพกค่ะ
ขาอันนี้ไหมน่อง
ข้างขา ขาหน้าขาหน้าขา
ต้นขา หน้าขา
เออ
คนไทย คนไทยจริงเปล่า
ทุกคนไทย
คนไทยจริงเปล่า
ไทยแบบพอกระเทิน
ใครบอกกับเธอ อ่าตัวนี้จะเป็นหน้าขา ถ้าใส่แล้วน่าจะเก็บ เก็บรูปทรงที่สวยได้ยิ่งขึ้นนะคะ
สวัสดีคุณพ่อสมัยส่งนิ้วโป้ง
อ่า สวัสดีคุณพ่อสมัยด้วยนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ กับราคาประหยัดนะคะ ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อเลยไซส์ L จ้า ไซส์ M ไซส์ L สีค่ะคุณลูกค้าค่ะค้ามาหมดเนาะสีแดงสีดำสีน้ำตรงน้ำตาลนะมินิมอลมินิใจนะกระโปรงคุงกระเป๋าข้างนะลูกค้าค่ะ แพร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 อันนั้นเกินนะแพรกล้องเห็นเลยอ่ะกล้องเห็นเลยอ่ะ แพรคือแพรลืมแพรลืมตัวเอาเอาเอาขึ้นแขวนให้หน่อย แพรลืม สักสักกล้องแล้วตอนนั้น
ไม่ไม่ข้างหลังเห็นหมดเลยนะ
ตอนนั้นอ่ะพี่พี่เฉลียงว่าฝั่งนี้นะพี่ไม่ได้บังตรงนี้นะแพรเอาอีกมีอีกเหรอคะแพร อ่ะลูกค้าค่ะอย่ารอช้ากันแล้วต้องรีบแล้วค่ะที่แอลพูดช้าหยิบช้าไม่ใช่อะไรนะแม่ แอลพูดเร็วแต่หยิบผ้าช้าด้านหลังของเรา อาจจะขึ้นไม้ช้านิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างจับคับมาค่อนข้างเรียบร้อย แล้วทีนี้เขามาลื้อนะคุณลูกค้าขาแล้วมาลื้อออกนะถ้าอยากได้กระสอบที่ลื้อแล้วต้องเอากระสอบนี้เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองเรามีเป็นลูกใหม่ราคาเท่ากันค่ะคุณลูกค้าขาซื้อสิบกระสอบแล้วแถมฟรีให้ด้วยหนึ่งกระสอบนะคะหรือว่าจะซื้อ สองหมื่น ก็ได้นะได้ส่วนด้วย หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ อู้สีเขียวจ้า ไปต่อค่ะน้ำตรงน้ำตาลมาหมดนะแม่สีครีมสีไข่สีนวลมาหมดจ้าหรือจะเป็นโทนสีดำๆแบบนี้ก็ได้ค่ะดำออกน้ำเงินนะแบบนี้ก็ได้ นะหรือว่าจะเป็นสีเขียวเขียวเล็กๆน้อยๆนะลูกค้าค่ะโทนสีคือบางตัวตัวนี้จะเป็นงานรวมมิกแต่มินิมอลแบบนี้ลูกค้าเรียบๆทรงสวยมากดูค่ะทรงสวยเลย แล้วใส่ง่ายใส่ได้ทุกกลุ่มด้วย ใส่เล่นใส่เที่ยวถ้าใส่ทำงานแล้วก็ใส่สีดำก็ได้ ถ้าใส่กลุ่มวัยลงวัยรุ่นค่ะคุณลูกค้าค่ะโทนสีแบบนี้ก็ได้ เข้มไหมมันก็เข้มแหละแต่ว่าเข้มแบบออกแนวสุภาพอะ เข้มแบบออกออกโทนสุภาพอะเข้มออก เข้ม
เรียบร้อย เดี๋ยวโยนทำไม
ไม่ได้โยนกับแพรแค่มือพี่มันร่วง อ่ะเข้มแบบสไตล์แบบนี้ก็ได้แต่เนื้อผ้ายังเป็นลูกฟูกค่ะแม่โอ้โหสวยเนาะ สวยมากอะ สวยมากอะ สวยจริงคุณลูกค้าค่ะสวยอีหลีดูค่ะ สวยจริงสวยได้อะสวยจึ้งอะ ราคาก็คุ้มด้วยอะเกรดก็เอด้วยอะผ้าก็ใหม่ด้วยอะแม่ดูค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทอะต้นทุนประมาณการนะหกสิบสองบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะต้นทุนประมาณการหกสิบสองบาท สี่สิบห้ากิโลนะสนใจก็ต้องรีบ ซี เอฟ แล้วนะคุณลูกค้าค่ะ ซี เอฟ แล้วนะคะ อ่ามาเลยจ้าสำหรับแม่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะสนใจค่ะคุณลูกค้าค่ะติดต่อหรือติดตามบริษัทบัคของเราได้หลากหลายช่องทางเป็นช่องทางไลน์ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะหน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะโทรสอบถามก็ดีค่ะหรือจะเป็นช่องทาง TikTok ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหลากหลายช่องทางนะคะเอาง่ายๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาดูหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะคุณลูกค้าค่ะสะดวกตอนไหนได้เลยนะจ๊ะอุ้ยดูค่ะ สวย แล้วเป็นแฟชั่นเหมือนเป็นแฟชั่นร่องด้วย เป็นแฟชั่นอะทรงผ้าร่องอะคุณลูกค้าขาแล้วก็เป็นเนื้อผ้า ลูกฟูก หลักๆจะเป็นกระดุมเป็นซิปด้านหน้านะคะแล้วมีเป็นกระเป๋าด้านหลัง ทรงมีตั้งแต่หลากหลายทรงนะ ทรงลุงสไตล์ ทรงลุงทรงป้า ทรงน้าทรงอา ก็แล้วแต่คุณลูกค้าอยากใส่เป็นทรงแบบไหน หรือแม้แต่ทรงขาม้าขากระดิ่ง สไตล์แบบนี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นทรงขาม้าขากระดิ่งแบบนี้สวยๆก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาสีน้ำตาลแบบนี้ก็ได้นะอ่ะอย่ารอช้าอย่ารอช้านะคุณลูกค้าขาสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะแม่แม่ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะโอ้โหเลิศตัวนี้เป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ก็ได้ เอ็กซ์ แอล ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขาม้าขากระดิ่งนะจ๊ะอุ้ยทำไมตัวนี้น่ารักจัง ความยาวขาพอดีเลยค่ะนาง นาง พอดีพี่เลย อุ้ยน่ารักมากคุณลูกค้าค่ะ โทนสีนะ อู้สวยอะ่ะ แล้วเป็นทรงขาม้านิดหน่อยอะ่ะ ขาม้าแบบขาไม่ใหญ่อะ่ะ คุณลูกค้าขาทรงสวยทรงได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโทนแบบนี้ก็ได้นะ โอ้โห ทรงขาม้าขากระดิ่งมาอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีเขียวจ้า สีเขียวเป็นทรงขา อ่า ทรงตรง แล้วก็เป็นกระเป๋าข้างค่ะ เป็นกระเป๋าแฟชั่นค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะแม่ อุ้ยสวย ไม่ไม่ไม่ทุกโต เอาไปขึ้นไม้แขวนนะ ขายร้อยยี่สิบขายร้อยห้าสิบก็ได้นะคะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ๆนะจะขายดีหน่อยนิดนึง เพราะว่าส่วนมากคนไซส์อวบนะแม่นะ คนไซส์อวบหรือคนอ่าไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ไซส์ L ก็ได้ ไซส์ประมาณนี้ค่ะ ไซส์ L เนี้ยจะหาไซส์ค่อนข้างยาก เจอทีนึงนะ สามารถไปทำราคาได้เลย ต้นทุน หกสิบสอง บาท ขายร้อยเก้าสิบเก้ายังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะแม่แม่นะอ่า มาเลยจ้าแบรนด์ไม่ได้ดูให้เลย ขออนุญาตไปเร็วๆให้คุณลูกค้าดูรูปแก๊ปค่ะ พูดถึงแบรนด์แก๊ปมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แก๊ปมาเลยนะคะสำหรับตัวนี้ มาค่ะ มาเลยจ้า ตัวนี้เป็นทรงขาม้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขาม้านะคะ ไซส์ประมาณไซส์ S หนึ่ง ตัวนี้เป็นทรงตรงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ทรงตรงนะคะ แล้วมีเป็นกระเป๋าข้าง เรื่องความยาวน่าจะประมาณสี่ส่วนห้าส่วนนะคะ เลยเข่าไปนิดนึง แบบนี้อาจจะมีติดมาบ้าง แต่ว่าหลักๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จะเป็นแนวขา ขายาวนะคะ ขายาวประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า ไปต่อที่โทนสีม่วงจ้า สีสวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีม่วงเข้มๆ สีสวย ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีออกเป็นเหมือนฟ้าคำคราม ออกเทาๆ เทาๆ น้ำเงินค่ะ สีน้ำตาลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีขาวๆ ออกครีมครีมนะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ ประมาณไซส์ L L ตัวนี้ L เกือบ เอ็กซ์ แอล เลยนะ คุณลูกค้าค่ะ แบบนี้ก็ได้ สีดำค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แบบนี้ก็ได้ ด้านหลังว่าไง หมดย่าง หมดสักเทหมดย่าง อุ้ยใจดีจังแม่แม่ค่ะ ใจดีมาก รีวิวให้เห็นกันทุกตัวไปเลยจ้ะ หยิบให้เห็นกันทุกตัวด้านหลังนะ เอาไว้หนึ่งตัวสองตัวเราไม่มีค่ะ นี่ตัวสุดท้ายและท้ายสุดค่ะ คุณลูกค้าคะเราให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะหยิบไปไม่มีแน่นอนนะคะสวยๆแบบนี้อ่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดจ้าตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกเลย กับกางเกงลูกฟูกคุณผู้หญิงนะราคา สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทค่ะแม่ๆค่ะ เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดได้เลยนะ ค่อนข้างสบายกระเป๋าเลยสำหรับหมวดนี้นะคะ จบท้ายและท้ายจบกับแบรนด์รีวายจ้ะรีวายค่ะรีวายห้าศูนย์ห้าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของรีวายห้าศูนย์ห้าไซส์ประมาณไซส์ L สวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะอ่ะสำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยกางเกงลูกฟูก ราคา สองพันเก้าร้อย บาท เป็นหมวดสินค้า ราคาประหยัดเอาไปเกรด A ค่ะแม่ๆค่ะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะ